สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยเด้อครับพี่น้องเอาคลิปนี้ครับผมพ่อชนินกลับมาแล้วครับพี่น้องเนาะ กับงวดว่าหันพอ ส่งเลขให้ครับผมให้มาทดลองเบิ่งก่อนครับผมให้เบิ่งเป็น ซ้อมเบิ่งก่อนครับเพราะว่าพ่อก็พักไปหลายงวดครับงวดว่าหันก็ เข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับผมเลขชุดเต็ม10หน่วยบน10หน่วยล่างของเพิ่นครับพี่น้องเนาะครับแว่วๆว่าพ่อก็ได้อยู่ครับผมว่าหัน ครับ เอาพอกับพร้อมกับจะขึ้นเวทีแล้วครับผมพร้อมจะกลับมาขึ้นเวทีแล้วครับพี่น้องเนาะสูตรของพ่อครับเอาก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตำเล่ากับพ่อชนินนำเชียร์พารวยก็ขอขอบพระคุณพ่อเด้อครับผม ครับ เช่นเคยครับพี่น้องเนาะฝากเป็นกำลังแรงใจให้กับนำเชียร์พารวยในเด้อครับพี่น้องไปรับชมรับฟังตำลาวพ่อชนิน14 กุมภาพันธ์68กันเลยครับ พ่อครับ นำเชียร์พารวยสวัสดีพ่อชนินครับผม
สวัสดีครับนำเชียร์พารวย
ครับพ่อ ครับ สูตรกลับมาเดินดีแล้วใช่ไหมพ่อ
ครับก็
ครับผม
ครับที่แรกผมก็ทำสูตรไว้ ผมทำสูตรไอ้ ที่ว่าไม่ปักหลักนะนั่นก็เข้า
อืมครับ
ครับที่เนี่ย ผมก็มาทำสูตรปักหลักเพราะว่า ผมชอบเล่นสี่ตัวนะครับ
โอ้เลขสี่ตัว
ครับผมถึงตัดสินใจมาทำชุดปักหลักคืนนะครับ
ครับ
ครับไอ้ที่ผ่านมานี่ก็ เข้านะครับเข้าหมดเลยนะครับ
ครับพ่อ
ครับ
ปักหลัก
เข้าทั้ง2ตัวล่าง2ตัวบน3ตัว4ตัว ผมก็ได้ครับ <laughs> ผมก็ได้เกือบหมื่นนะครับ
ครับ โอ้
ครับผมลงทุนไป เกือบ200นะครับ
เล่นทุกตัวเลยพ่อ
อะไรนะครับ
เล่นในทุกตัวเลยเหรอครับ
ไม่ครับผมเล่นเฉพาะตัวที่ผมเน้นไว้นะครับก้าวมาเชียร์
อืม พอดีพ่
ที่ว่าผม
อส่งมามันเป็นชุดเต็มเนาะ
ส่งให้เป็นชุดเต็มแต่ว่า
ครับ
ตัวที่เน้นผมก็เน้นให้นะครับ
อืม
ครับตัวที่เน้นน่ะเน้นหลักสิบหลักหน่วยอะไรนั่นนะครับ
ครับ
ครับผมจะเล่นเฉพาะตัวที่เน้นนะครับ เพราะว่ามันก็ถามว่าโอกาส มีไหมมันก็มีแต่เราก็ไม่สามารถที่จะรู้ได้ว่ามันจะถูกหรือผิดนะครับ
ครับ
ครับแต่ถ้าดวงดีขึ้นมาอย่างงวดที่ผ่านมานะที่ผมส่งให้ก้าวมาเชียร์2งวดใช่ไหมครับ
ครับผม
งวดแรกนั้นหลุด
ครับ
งวดที่2นั้นก็เข้า
ครับ
ครับ แต่ว่างวดที่3นี้ผมก็ยังคิดว่า มันก็น่าจะโอเคนะครับ
ครับลองเบิ่งครับผม
ครับ
เป็นเลขปักหลักนะพ่อเนาะ
ครับใช่ครับเลขปักหลักครับ
ครับ
เพราะว่ามันก็น่าจะเล่นง่ายกว่านะครับ
ครับเน้นตรง
มันทำ ครับใช่ครับมันทำยากก็จริงแต่ว่า ผมก็ยังชอบอยู่ดีครับเพราะว่าผมต้องการในเลข4ตัวนะครับ
ๆคุ้ม โอ้ยหมื่นกว่าโอ้เกือบหมื่น
ครับ
<laughs> จัดเต็มเลยครับผม
คือไอ้เลข4ตัวเนี่ยมันผมไม่ได้ส่งให้หรอกแต่ว่าผมก็จะชี้แนะให้นะครับ
อ๋อครับผม
เพราะว่า ไอ้งวดที่ผ่านมาเนี่ยมันมีทั้งหมดอยู่72ชุดนะครับ แล้ว
อืม
งวดเนี่ยเอาเลขล่างจับเลขบนมันได้อยู่90ชุดครับงวดนี้ ผมจะแค่ แนะวิธีให้นะครับเพราะว่า ไอ้ ปากกาเคมีมันหมดนะครับ
ครับพ่อ
ครับทั้งกระดาษทั้งปากกาเคมีอะไรมันหมดผมก็ไม่มีที่จะจดส่งให้ก้าวมาเชียร์นะครับ
อืม ครับครับ
เดี๋ยวก็ชี้แนะไปก่อนนะครับ
ครับพ่อ พูดถึงมันก็เยอะนะพ่อ90
ครับ 90ชุดถามว่าแต่สำหรับผมนะครับก้าวมาเชียร์ผมก็ไม่ได้เล่นเยอะ90ชุดก็90นั่นแหละครับ <laughs> ไม่ได้เล่นเยอะอะไรนะครับ แต่ถ้ามันเข้ามามันเยอะนะครับ ไอ้เลข4ตัวนะ
ครับ เอาเป็นชุดเต็มไว้ให้ก็ได้พ่อ
เดี๋ยว ครับเดี๋ยวผมจะแนะนำให้นะครับ
ครับผม
10บนนะครับ
10บน
ทุกครับ0 2 3
0 2 3
4 5 6ครับ
4 5 6
ครับหน่วยบน670
หน่วยบน6 7 0
124ครับ
1 2 4
10บนนี่ผมเน้นไปที่245ครับ
2 4 5
หน่วยบนนี่เน้นไปที่724
7 2 4ครับผม
ครับมันจะจับได้9ชุดนะครับ
ครับผม
มันก็จะมี27 22 24
2 7 2 2 2 4
47 42 44
4 7 4 2 4 4
57 52 54
5 7 5 2 5 4
เน้นไปที่หลัก4กับหลัก5นะครับ
หลักสี่กับหลัก
หลัก10 นะครับ
ครับผม
ครับ6ตัว6ชุดนะครับ
ครับ
หลักร้อย0กับ4ครับ
หลักร้อย0กับ4ครับ
ครับ10ล่าง790
10ล่าง7 9 0
245ครับ
2 4 5
ครับหน่วยล่าง012
หน่วยล่าง012
345ครับ
345
หลักสิบผมเน้นไปที่90 790 25ครับ
79025
หน่วยล่างเน้นไปที่0กับ4ครับ
หน่วยล่าง0กับ4ครับผม
ครับ เลขแล้วก็ จับคู่นะครับ 70 74
ครับ 7074
90 94
9094
00 04
0004
20 24
2024ครับผม
50 54ครับ
5054
เน้นไปที่70 74 90 94แล้วก็00 04ครับ
7074 9094เลยครับผม
ครับแล้วก็00 04ครับ
0004 ครับ
ครับ เลขทุกตัวนี้ผมใช้เลขดับตัดออกมานะครับ
ครับผม
ครับเพราะว่าถ้าเลขชนเด่นมันชอบผิดพลาดนะครับ ที่ผ่านมาผมใช้เลขชนเด่นนะครับ
ครับ
มันก็จะผิดพลาดอยู่เรื่อย ทีนี้ผมก็เลยใช้สูตรไอ้เลขดับที่ผมให้ก้าวมาเชียร์นั่นแหละมา ตัดเลข พวกเนี่ยชุดเต็มเนี่ยครับ
อืม
ครับมันก็จะง่ายกว่าที่เราจะไปหาเลขเด่นมาชนนะครับ
ครับผม
ครับ นี่คือตรงๆเลยนะครับ
นี่ตรงๆนะพ่อเนาะ
ครับตรงยังไม่ต้องไปกลับนะครับผิดก็คือผิดถูกก็คือถูกถามว่า
10เป็น10 หน่วยเป็น ครับ
ข้างบน9ข้างล่าง10ถามว่าเยอะไหม ไม่เยอะหรอกครับ เพราะว่ามันเป็นเลขปักหลักนะครับ
ครับ
ครับที่เนี่ย ไอ้เลขบนเนี่ยเราก็เอาหลักร้อยไปใส่นะครับใส่9ชุดเนี่ยมันจะได้18ชุด
ครับ
ครับส่วนเลข4ตัวที่ FC ชอบเล่นนะครับก็เอาเลขล่างเนี่ย ไปจับไอ้เลขบนนะครับ มันจะได้ทั้งหมดอยู่90ชุดนะครับ
อืม
ครับก็จับไล่ไปเรื่อยนะครับจับไล่ไปเรื่อยไล่ไปเรื่อยนะครับ
ครับผม เอา 70 70ไปประกบก่อนใช่ครับผม
ใช่แล้วก็พอครบปั๊บแล้วก็เอา74ไล่ไปเรื่อยไปเรื่อยนะครับ
ก็ 74 ครับ
ครับถามว่าพอเราถูกมาเนี่ยมันคุ้มนะครับเลข4ตัวเนี่ย นี่เท่ากับว่าผมเพิ่งจะเล่นประมาณ4งวดนะครับไอ้เลข4ตัวเนี่ย
ครับผม
ครับ เมื่อวาน <laughs> ก็เลยได้เฮนะครับ
ครับ
ครับ
ลองเบิ่งครับพี่น้องเนาะนี่พอชี้แนะลองเบิ่งครับผม10เป็น10หน่วยเป็นหน่วย เอางวดนี้ขึ้นเวทีอีกครั้งครับผม กับเลข
ครับ
ชุด ทั้ง เลขปักหลักแหละครับพี่น้องเนาะ เลขปักหลักไม่ต้องกลับเน้นตรงๆลองเบิ่งครับ
ครับ มั่นใจนะครับ มั่นใจสูงวันนี้
ครับ เอา
ครับ
ครับพี่น้องเนาะพ่อมั่นใจเด้อครับผม ครับจัดเต็มครับพี่น้อง ครับลองเบิ่ง ออกประมาณนี้นะพ่อเนาะครับผม
ครับ
ครับ
ประมาณเนี้ยครับ
เอา นำเชียร์พารวยก็จะรบกวนพ่อเท่านี้เด้อครับผม ครับขอบพระคุณพ่อชนินครับผม สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เอาครับพี่น้องครับผมครับลองเบิ่งครับพี่น้องเนาะเลข ชุดปักหลักพ่อชนินครับ10บน0 2 3 4 5 6ครับผม0 2 3 4 5 6หน่วยบน6 7 0 1 2 4ครับ6 7 0 1 2 4ครับ10บนก็จะมีเน้น2 4 5ครับผมหน่วยบน7 2 4ครับจะได้เลข9คู่แล้วครับพี่น้องเน้นตรงๆบน2 7 2 2 2 4 4 7 4 2 4 4 5 7 5 2 5 4ครับผมเน้น หลัก4กับหลัก5นี่นะครับพี่น้องเนาะครับ หลักร้อย0กับ4ครับผมหรือว่าหลักหน่วยล่าง หลัก10ล่างชุดเต็ม7 9 0 2 4 5ครับผม เน้น7 9 0 2 4 5 2 5หน่วยล่าง0 1 2 3 4 5เน้น0กับ4ครับผม นี่ก็ได้เลข10คู่ครับพี่น้องเนาะ70 74 90 94 00 04 20 24แล้วก็50 54ครับผม ครับนี่คือแนวทาง ของพ่อชนินครับผมส่วนตัวเน้นล่างของเพิ่นก็คือ70 74 90 94 00 04ครับผม ถ้าพี่น้องอยากเล่นเลข4ตัวก็คือเอาเลข ล่างไปประกบกับเลขบนเล่นเลยครับพี่น้องเนาะ ครับ เอาพ่อกลับมาอีกครั้งหนึ่งได้ครับผมพ่อชนินครับ ท้ายคลิปนี้นำเชียร์พารวยกะขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีถูกหวยและเงินไปน้ำกันครับผม14 กุมภาพันธ์ 68 ตำลาว 2 ทุ่มครึ่งสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ